แอมวางก่อนข้างหลังมีตัวหนึ่ง
แอมกลับไปฝึกใหม่ดีกว่าแอมไปแอมกลับไปก่อน
ข้างหลังมีข้างหลังมี
นี่คนนี้ยังไม่ได้บินเลยแหละทำแข่งเชือก
ก็น้องแม่ง มารยาทเลวอ่ะ
เออตัดหน้าแล้ว
รู้ว่าพี่ยังไม่ได้บินมันก็เล่นอยู่อย่างเงี้ย
นะ เออสาม take แล้วแน่
ไปต่อหลังเลย
ฝรั่งบินแบบ
ดูเดี๋ยวมันไม่ละอายใจเลยยิ่งพูดก็ยิ่งบินต่อ
นี่ยังไปละ
มีญาติติดหน่อยเอาลงก่อน
โอ้แม่งเชื่อด้วยโอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยแอม
เย้
ไปเร็วไปเร็วไปไปไป
รั้วของชาติ แอมมีมดติดแอม
พอแล้ว
ฝรั่งเขาฟังภาษาไทยออกคงบอกไอ้นี่บ้า
ฟังไม่ออก
โอ้แม่งบินจนตะวันขึ้นเลยเว้ยครับพระจันทร์ขึ้นแล้วพระจันทร์ขึ้นแล้วเว้ยกู
อาจารย์ขึ้นมา
วิ่งไปไหนละ
อ่านเลย
ลงไปแล้วเหรอ
ถ้าที่กูมันเล่นอะจริง
ถ้ายัง
แล้วก็บิดตัวกลับมาเนี่ยมันดูในวิดีโอมีชุดหนึ่งมันเล่นแล้วก็หมุนตัวกลับมามันไม่มีอะไรนะคือมันสไลด์ยังไงก็ได้
คือว่าบิวิ่งบินไม่งั้นถามไม่ปวดฉี่เลย
วีบักขมิบไว้
ลงมาทางที่เห็นร่มอยู่
ไม่ปวดแล้วค่ะอะไร
ฉี่
ฉี่ลาดเลย
ไปแล้วค่ะ
ฉี่ไปแล้วไม่ปวดแล้วค่ะ
โอ้หมีไปดิ
ไม่เขาอาจจะมีสายยางเนี่ย
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ขาดหมดแล้ว
ต่อข้อ
เหรอ โอ้
แอบข้างล่างแล้วให้ฝนตก
โหลงหมดยากเลยอย่างนี้ แก้ก่อนใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
แล้ว
ไม่ต้องรีบ
สวยมาก take off ครับ take off
หายไปไหนอ่ะ
background สวย background สวย
ตาสวย แอคหน่อย
เอาไปดูครับ หันหน้ามา
นี่
เต็มเลย
มีแต่ร่ม
โอ้ยร่มทั้งนั้นเลย หกร่ม สีแดงขาวนี่สวยสวย ขอบคุณตาแต่น้ำเงินเหลืองไง เรื่อง
ไม่ต้องซ่าไม่ต้องซ่าเดี๋ยว พี่ไม่อยากจะเอาเงินชมรมมาบริจาค
ลงละ ว่าก็หายไปไหนไปที่
ลงเหมือนกัน
อ้าวลงแล้ว
ลงละ
ลงแล้ว
ไปเล่นฝั่ง
นี่นะหลุด ลมเล็กที่ไม่บินเลย
แอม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 
แอมเร็วตบมือตบมือ มันบอกกูจะประคอง เมื่อกี้ว่าจะลงมาหมุนตรงคอปเตอร์หน้า take off ลืมไปเลย มัวแต่เล่นอย่างอื่น
มัวแต่เล่นอย่างอื่นอยู่เนี่ย
ว่าจะลองเล่นดูนะ เดี๋ยวมันหมุนนั่น
บังหน้ากล้องหมีไอ้หนแล้วเว้ย